สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ วันนี้พี่มินมาเปิดถุงสิ้นเดือน มาดูกันว่าพี่มินซื้ออะไรมาบ้างนะ ตอนนี้พี่มินมีน้องแฮมเหลือ4ตัวใช่ไหมแล้วกรงใหม่อ่ะกรงใหญ่มันก็ไป2กรงแล้วก็เหลือ2กรงก็คือน้องปูอัดกับน้องตาแป๋วที่ยังไม่ได้กรงใหม่ใช่ไหมคะน้องๆ นี่ค่ะจัดมาแล้วค่ะกรงใหม่ให้น้องตาแป๋วกับน้องปูอัดนะคะนี่ แกะเลย โอ้โหน่ารักแป๊บหนึ่งนะ กรงใหม่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะคะแถมจะมีจะไซส์กรงเดียวเท่ากับน้องทูน่านะคะน้องๆเนี่ยกรงใหม่จะใหญ่เท่ากับกรงน้องทูน่า แล้วเดี๋ยวพี่มินจะมาอัดคลิปตามพาน้องๆเข้ากรงใหม่กันดูนะว่าน้องๆแฮมของพี่มินจะตื่นเต้นหรือเปล่ากับการได้เข้ากรงใหม่นะโอเคมาดูอย่างอื่นดีกว่าโอเคค่ะอย่างแรกที่มินซื้อมาก็คือทราย แต่นี้นะพี่มินใช้ของทรายบัดดี้นะเพราะว่าพี่มินว่ามันมีกลิ่นแล้วน้องๆเขาก็ไม่แพ้ด้วยนะคะแล้วก็ น้องๆใช้ก็สะอาดดีพอเหม็นเราก็เปลี่ยนนะคะน้องนี่ใช้ทรายบัดดี้แบ่งใส่กระปุกที่พี่มินมีก็ประมาณ 3-4 กระปุกพี่มินใช้ห่อนี้นะประมาณเดือนหรือ2เดือนก็ คุ้มอยู่นะคะน้องๆต่อไปนะคะนี่ค่ะอาหาร Hamster เดือนนี้พี่มินซื้ออาหารของไอ้นี่มา Hamster นี่มาเลยนี่เห็นเปล่าหน้าซูชิอยู่ข้างหน้าปก ทำไมซูชิกินแล้วไม่อ้วนขนาดนี้มินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะได้อาหาร Hamster มานะคะ แล้วก็เป็น snack แท่งนะคะนี่คือ snack แท่ง อันนี้พี่มินซื้อมา4อัน คือซื้อมารสเดียวกันนะเพราะว่าพี่มินไม่อยากแบบว่าตัวนี้เอารสนี้ตัวนี้เอารสนี้อะไรอย่างเงี้ยซื้อมา4แท่งนะคะเป็น snack รสผลไม้นะคะมีแอปเปิ้ลมีส้มมีกล้วยนะคะแล้วก็มีบลูเบอร์รี่นี่ เป็น snack แท่งนะซื้อมาให้เด็กๆเขา หมดแล้วค่ะน้องๆแล้วก็ต่อไปก็เป็นพวกอุปกรณ์กรงข้างในอย่างเงี้ยโอเคค่ะพี่มินฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะใครที่ติดตามเพจ min story นะคะหรือหาเพจไม่เจอก็กดลิงก์นะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะเพจ min story นะพี่มินจะพาเอาของเล่นจากอันเล็กๆที่น้องลูกพี่มินวิ่งไม่ได้นะคะของเล่นถ้วยอาหารโน่นนี่นั่นอ่างนะมา ขายนะคะมาขายให้น้องๆในราคาถูกนะคะของสินค้ามือสองนะอันละ20 บาท30 บาท50 บาทนะคะน้องๆใครสนใจที่อยากได้อุปกรณ์มือสองนะหรือกำลังหาซื้ออยู่นะก็ฝากติดตามด้วยนะคะในเพจ min story เร็วๆนี้แน่นอนที่มินจะเอามาโพสต์ขายให้น้องๆนะคะโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะเปิดถุงสิ้นเดือนนะตอนนี้กระเป๋าพี่มินฟรีแล้วนะคะน้องๆก็กด LIKE กด SHARE ให้ด้วยนะและอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย